ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ท็อปโฟร์ไม่ไกลเปิด หก เหตุผลคาริกพาแมนยูลุ้นโควต้า ยู ซี แอล วิเคราะห์ หก ปัจจัยสำคัญที่หนุนไมเคิลคาริกมีโอกาสพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบอันดับท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกหลังเปิดตัวสวยคว่ำแมนซิตี้และขุมกำลังเริ่มลงตัว เส้นทางลุ้นตั๋ว ยู ซี แอล ยังเปิดกว้างไมเคิลคาริกเปิดตัวในฐานะกุนซือชั่วคราวของแมนยูไนเต็ดได้อย่างสวยหรูด้วยการพาทีมคว่ำแมนซิตี้อริร่วมเมืองที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้เป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปีสำหรับนัดต่อไปนายใหญ่อังกฤษจะเจอกับงานหนักมากขึ้นเนื่องจากแมนยูไนเต็ดมีคิวบุกไปเยือนอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์นี้ ถ้าจะเกมที่เอมิเรตสเตเดียมผีแดงจะต่อกรกับสโมสรของกรุงลอนดอนอีก สาม รายทั้งฟูแล่มสเปอร์และเวสต์แฮมโดยมีเอเวอร์ตันเข้ามาแทรกก่อนปะทะกับคริสตัลพาเลซอีกสโมสรของเมืองกรุงหลังจมเรือใบสีฟ้าได้อย่างงดงามแมนยูไนเต็ดรั้งอันดับ ห้า ของตารางโดยมีแต้มน้อยกว่าลิเวอร์พูลทีมอันดับ สี่ แค่แต้มเดียวย้อนเวลากลับไปเมื่อเดือนก่อนรอยคีนและเจมี่คาราเกอร์สอง commentator ฟันธงตรงกันว่ารูเบนอาโมริมไม่มีทางพาทีมจบอันดับท็อปโฟร์ได้แต่ถึงตอนนี้ผีแดงเปลี่ยนตัวนายใหญ่แล้วและนี่คือ หก เหตุผลที่สนับสนุนว่าคาริกจะพาทีมประสบความสำเร็จตามเป้าหมายแม้สุดท้ายแล้วเขาจะได้งานอย่างถาวรหรือไม่ก็ตาม หนึ่ง ไม่มีอะไรจะเสียในฐานะกุนซือคาตาทัพที่ได้คุมทีมไปจนจบซีซั่นอดีตกุนซือมิดเดิลสโบจึงไม่มีอะไรจะเสียในการกลับมากุมบังเหียนแมนยูไนเต็ดอีกรอบในคราวนี้หน้าที่หลักของอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษคือการรื้อฟื้น ดี เอ็น เอ ของทีมกลับมาให้ได้หลังจากอโมริมทำลายจนป่นปี้ส่วนผีแดงจะตีตัวไปเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าได้หรือไม่ถือเป็นผลพลอยได้และเป็นประโยชน์ต่อตัวคาริกเองหากเขาทำได้สำเร็จเนื่องจากแฟนบอลเรดอาร์มี่ไม่ได้คาดหวังสูงขนาดนั้นกับกุนซือขัดตาทัพ สอง นักเตะได้เล่นตำแหน่งถนัดแค่เกมแรกที่ชนะแมนซิตี้มันชัดเจนทันทีว่าคาริกวางหมากการเล่นที่เหมาะสมกับสไตล์ของนักเตะที่สโมสรมีอยู่ด้วยการส่งทีมลงเล่นในระบบแบ็กโฟร์แทนหลังสามของอโมริมที่ไม่ work มาตั้งแต่แรกแล้วพร้อมกันนี้คาริกยังนำระบบปีกที่เคยเป็นทีเด็ดของผีแดงมาช้านานกลับมาใช้แทนวิงแบ็กและทำให้อามัดกับแพทริค ดอร์กูมีพิษสงขึ้นมาทันตาเห็นหลังได้เล่นตามความถนัดของตัวเองฉันใดก็ฉันนั้นบรูโน่ แฟร์นันด์ที่เคยถูกอโมริมถอยลงต่ำหรือแม้กระทั่งถ่ายไปเล่นทางริมเส้นตลอดจนเป็นกองหน้าตัวหลอกได้รับบทจอมทัพอย่างเต็มตัวและมันส่งผลดีต่อทีมแบบเต็มร้อย สาม ไมนูแจ้งเกิดอีกหนหากอโมริมยังได้คุมทีมต่อคอบบี้ไมนูจะถูกจับดองยาวเช่นเดิมหากเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ย้ายไปเล่นให้กับสโมสรอื่นแบบยืมตัวครั้นคาริกคุมทีมเกมแรกนักเตะอะคาเดมี่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเกมแรกของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ทันทีและเขาใช้ความโดดเด่นไม่แพ้ใครในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ นี่เองที่ชี้ให้เห็นว่ากุนซือโปรตุเกสมองนักเตะไม่ขาดใช้งานนักเตะไม่เป็นหลังยืนยันกับสื่อว่าไมนูต้องแย่งตำแหน่งกับแฟร์นันด์เนื่องจากเล่นในตำแหน่งเดียวกันแต่คาริกพิสูจน์ให้เห็นว่าอาโมริมหน้ามืดตามัวและส่งไมนูลงบู๊ร่วมกับกัปตันทีมชนิดที่แมนยูไนเต็ดคว้าผลลัพธ์ได้อย่างสุดยอดอีกต่างหากหลังจากไมนูเคยแจ้งเกิดมาแล้วก่อนในยุคของเอริกเทนฮาก สี่ ขุมกำลังใหญ่พอหลังลงทุนได้เงินก้อนโตเมื่อช่วงซัมเมอร์แมนยูไนเต็ดไม่มีความจำเป็นต้องจ่ายตลาดในเดือนนี้อีกแล้วเนื่องจากขุมกำลังของสโมสรใหญ่พอแล้วหลังอาโมริมคว้านักเตะมาเพิ่มทั้งเซเนอร์ลาเมนไบรอันเอเบโมเบนจามินเชสโกและมาทุตคุนยานอกจากนี้อย่าลืมว่าแมนยูไนเต็ดกระเด็นตกรอบฟุตบอลถ้วยในประเทศไปหมดแล้วและไม่ได้เล่นฟุตบอลยุโรปมันจึงไม่มีความจำเป็นที่สโมสรต้องเซ็นสัญญากับใครอีกในเมื่อคาริกมีหน้าที่คุมทีมลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกอีกสิบหกนัดที่เหลือ ห้า มาร์ติเนสฟิตสมบูรณ์ปฏิเสธไม่ได้ว่าการได้ลิซานโดร มาร์ติเนสฟิตสมบูรณ์กลับมาลงเล่นในระบบแบ็กโฟร์ทำให้แมนยูไนเต็ดมีเกมรับที่น่าอุ่นใจได้มากกว่าระบบหลังสามเป็นไหนๆขณะเดียวกันกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินาจับคู่ประสานงานกับแฮร์รี่แม็กควายได้อย่างเข้าขาจนทำให้ทีมเอาชนะแมนซิตี้ได้ซึ่งเหมือนคาริกจะรู้ดีว่าหากเลือกใช้งานบ่อน้ำมันอย่างเลนี่โยโรหรือนักเตะประสบการณ์น้อยอย่างไอเดนเฮฟเว่นแผงหลังของทีมคงหนีไม่พ้นตกเป็นเหยื่ออันโอชะของเออร์ลิงฮาแลนด์และที่สำคัญดาวเตะเลือดฟ้าขาวตอกหน้าอดีตสองนักเตะอย่างพอลสโคและนิกกี้บัตได้ด้วยที่ต่างก็เชื่อว่าเขาจะเป็นเหมือนเด็กน้อยในเกมบู๊กับดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์หก ทีมนำหน้าฟอร์มแกร่งนอกจากจะมีเกมพรีเมียร์ลีกให้เล่นรายการเดียวโอกาสที่แมนเต็ดจะคว้าอันดับสี่หรือห้าเพื่อกลับไปเล่นถ้วยหูใหญ่ซีซั่นหน้าอาจเป็นจริงได้เนื่องจากทีมนำหน้าต่างก็มีฟอร์มที่ไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแชมเปี้ยนซึ่งหนักเสมอในหลายเกมหลังจากการทำแต้มตกหล่นเรี่ยราดเช่นเดียวกับแมนซิตี้ที่กำลังฟอร์มตกอย่างหนัก สำหรับแอสตันวิลล่าแม้จะมีผลงานแข็งแกร่งเสมอต้นเสมอปลายแต่บทมีโอกาสแซงหน้าเรือใบสีฟ้าขึ้นเป็นรองจ่าฝูงหรือแม้กระทั่งลดช่องว่างกับอาร์เซนอลทีมของอูนาเอเมรี่กลับทำไม่สำเร็จมันจึงเป็นการเปิดทางให้แมนยูไนเต็ดมีลุ้นตีตั๋วถ้วยหูใหญ่ได้มากพอสมควร ผียังไร้จานดูเดลิกซ้อมก่อนเยือนปืนสกายสปอร์ตสื่อเมืองผู้ดีรายงานว่าโจชัวเซิร์กซีและมัตทายเดลิกสองนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้ลงสนามซ้อมในวันพุธนี้เซิร์กซีไม่มีชื่อในเกมชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้สองต่อศูนย์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะมีอาการบาดเจ็บขณะที่เดลิกไม่ได้มีส่วนร่วมกับการลงสนามตลอดสิบเกมหลังเพราะมีปัญหาบาดเจ็บหลังรบกวนไมเคิลคาริกพร้อมด้วยโจนาธานวูดเกตสตีฟฮอลแลนด์จอห์นนี่อีแวนและทราวิสบินเนียนคุมทีมลงซ้อมตั้งแต่ช่วงเช้าวันพุธที่แคริงตันโดยไม่มีนักเตะทั้งสองคนที่ยังไม่พร้อมกลับมาปีศาจแดงจะมีคิวบุกเยือนอาร์เซนอลในเกมบิ๊กแมตช์วันอาทิตย์นี้หลังขยับมาอยู่อันดับห้าบนตารางคะแนน ผีตกลงไลออนเกตค่ายหนังดังสร้างซีรีส์อิงประวัติศาสตร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงกับไลออนเกตค่ายหนังชื่อดังเพื่อสร้างซีรีส์อ้างอิงประวัติศาสตร์สโมสรตามรายงานจาก The Athletic ตอนนี้โปรดักชันยังอยู่ในขั้นตอนของการทำให้ซีรีส์เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาโดยยังไม่มีการเขียนบทหรือขายลิขสิทธิ์ให้แพลตฟอร์มใดๆแต่มีการวางคอนเซปต์เอาไว้ให้คล้ายกับ The Crown ซีรีส์อิงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับชีวิตของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง Lionsgate เป็นสตูดิโอที่ผลิตทั้งซีรีส์และภาพยนตร์ดังๆอย่างเช่น The Hunger Games John Wick และ Twilight แถมพวกเขายังเคยผลิตภาพยนตร์เกี่ยวกับกีฬาอย่าง Warrior สองพันสิบเอ็ด และ Draft Day สองพัน สิบสี่ นอกเหนือจากนี้ไลออนเกตยังมีอีกโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับข่าวเช้าการเล่นพนันของอิปเปมีซูฮาระล่ามของโซเฮโอตานินักเบสบอลคนดังแหล่งข่าวระบุว่าแมนเต็ดพบข้อตกลงกับไลออนเกตแล้วซึ่งการันตีว่าสโมสรจะรับเงินในระดับหลายล้านปอนด์หากมีการผลิตซีรีส์ออกมาแล้วขายได้นอกเหนือจากนี้ค่าลิขสิทธิ์ในอนาคตจะแบ่งกันระหว่างปีศาจแดงกับไลออนเกตโดยมูลค่าจะขึ้นอยู่กับจำนวนซีซั่นจำนวนตอนและจำนวนเงินของสัญญาที่ตกลงกันได้เจดเมอร์คูริโอผู้กำกับและมือเขียนบทชาวสหราชอาณาจักรเกี่ยวข้องกับการพูดคุยในโปรเจกต์นี้โดยเขาเป็นแฟนบอลแมนเต็ดมาแต่เด็กและเป็นคนปั้นซีรีส์ดังในแดนผู้ดีอย่างบอดี้การ์ดรวมถึง Line of Duty ตอนนี้ยังไม่มีความแน่ชัดว่าพวกเขาจะนำประวัติศาสตร์ช่วงไหนของแมนเต็ดมาเล่าเรื่องแต่เป็นที่ทราบดีว่าเรื่องราวของพวกเขาดึงดูดทั้งแฟนบอลและผู้ชมทั่วไป ดาบสองคมเมื่อตำนานออกโรงจวกแข้งรุ่นหลังสร้างแรงกระตุ้นหรือพังห้องแต่งตัวเจาะลึกปมร้อนเมื่อตำนานแข้งรุมจวกแข้งรุ่นน้องงานนี้จะสร้างแรงฮึดหรือทำสปิริตทีมพังในปัจจุบันเรามักจะเห็นภาพของอดีตนักเตะระดับไอคอนที่นั่งอยู่หน้าจอมอนิเตอร์ในฐานะกูรูกลายเป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมความบันเทิงที่เราคุ้นตาแต่เมื่อผลการแข่งขันของทีมรักไม่เป็นใจหรือทัศนคติของนักเตะรุ่นหลังเริ่มขัดหูขัดตาคนรุ่นก่อนคำวิจารณ์ที่รุนแรงระดับเผาบ้านมักจะถูกพ่นออกมาจากปากของคนที่เคยชูถ้วยแชมป์ในอดีตยุคที่ฟุตบอลขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬาและสภาพจิตใจที่เปราะบางคำพูดเหล่านั้นคือยาแรงที่ช่วยปลุกยักษ์ให้ตื่นหรือเป็นยาพิษที่ทำลายสปิริตในห้องแต่งตัวให้พังทลายลงกำแพงของความสำเร็จและยุคสมัยเราต้องเข้าใจก่อนว่าตำนานส่วนใหญ่เติบโตมาในยุคที่ฟุตบอลคือการต่อสู้ทางกายภาพและจิตวิญญาณห้องแต่งตัวในยุค เก้าสิบ ของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันหรืออาร์แซนเวนเกอร์อาจเต็มไปด้วยการตะคอกใส่หน้า สำหรับรอยคีนหรือแกรี่เนวิลการเห็นนักเตะรุ่นน้องเดินยิ้มกะล่อนหลังแพ้ยับเยินหรือการโพสต์รูปไลฟ์สไตล์หรูหราลงโซเชียลหลังจบเกมคือสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เพราะในพจนานุกรมของพวกเขาความพ่ายแพ้ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดและการก้มหน้าทำงานหนักอย่างไรก็ตามในมุมมองของนักเตะยุค Gen Z ฟุตบอลคืองานและอาชีพที่มาพร้อมกับแรงกดดันมหาศาลจากโซเชียลมีเดียและถูกตำนานสโมสรด่าออกสื่อไม่ใช่การกระตุ้นแต่มันคือการเปิดประตูให้ทัวร์ลงซึ่งบ่อยครั้งมันส่งผลเสียต่อความมั่นใจมากกว่าจะสร้างความฮึกเหิม เมื่อคำวิจารณ์กลายเป็นพายุในห้องแต่งตัวเราเคยเห็นตัวอย่างมานักต่อนักเมื่อคำพูดของรุ่นพี่กลายเป็นชนวนเหตุของรอยร้าวในเคสที่นักเตะมีความเป็นผู้นำสูงการถูกสบประมาทอาจเปลี่ยนเป็นพลังพิสูจน์ตัวเองเหมือนที่นักเตะอย่างสลาตันอิบราฮิโมวิชมักใช้คำวิจารณ์เป็นเชื้อเพลิง กลับกันหากนักเตะรู้สึกว่ารุ่นพี่ไม่เข้าใจบริบทของฟุตบอลสมัยใหม่หรือจ้องจะโจมตีเพื่อเอาเรตติ้งรายการโทรทัศน์พวกเขาจะเริ่มปิดกั้นเกิดอาการหูทวนลมและนำไปสู่ความแตกแยกระหว่างสโมสรกับกลุ่มอดีตนักเตะ ยกเคสปัจจุบันอย่างลิซานโดร มาร์ติเนซกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ออกมาตอบโต้เสียงวิจารณ์จากสองตำนานปีศาจแดงอย่างพอล สโคลส์และนิกกี้บัตหลังโดนดูถูกว่าไม่สามารถที่จะรับมือกับเออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ อย่างไรก็ตามจบเกมเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองต่อศูนย์ ซึ่งหัวหอกดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์แทบไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลย นั่นทำให้รถทัวร์หันไปลงที่สองตำนานปีศาจแดงแทนว่าวิพากษ์วิจารณ์แข้งรุ่นน้องแรงเกินไป เส้นบางๆระหว่างความปรารถนาดีกับความสะใจ สุดท้ายแล้วคำว่าตำนานมาพร้อมกับน้ำหนักของคำพูดเสมอ หากวิจารณ์บนพื้นฐานของแท็กติกและเหตุผล มันคือบทเรียนราคาแพงที่รุ่นน้องควรรับฟัง แต่หากวิจารณ์เพื่อความสะใจหรือใช้บรรทัดฐานของฟุตบอลเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว มาตัดสินโลกปัจจุบัน ดาบเล่มนี้ก็อาจจะหันกลับมาเชือดเฉือนสโมสรที่พวกเขาเคยรักให้บอบช้ำกว่าเดิม บางทีสิ่งที่นักเตะรุ่นหลังต้องการอาจไม่ใช่คำด่าที่รุนแรงที่สุด แต่เป็นคำแนะนำที่ช่วยให้เขาข้ามผ่านมรสุมไปได้ โดยที่ไม่ต้องสูญเสียตัวตนไปเสียก่อน เพราะสุดท้ายแล้วห้องแต่งตัวที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ใช่ห้องที่ไม่มีเสียงด่า แต่คือห้องที่ทุกคนพร้อมจะสู้เพื่อเป้าหมายเดียวกัน ไม่ว่ารุ่นพี่ในหน้าจอทีวีจะพูดว่าอะไรก็ตาม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ